สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสองได้นำเอาเรื่องเล่าหลอนมาเล่า ถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้าไปเลือกซื้อสินค้าตามลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เข้าเรื่องรับฟังกันได้เลยครับ ฤดูน้ำหลากปีนั้นฝนตกเกือบทุกวัน คลองหลังวัดป่าหนองงูดินน้ำเชี่ยวเป็นพิเศษ เปียกกับหมึกว่างงานเพราะนาแฉะก็เลยพากันไปทอดแหจับปลาแบบเนียนๆว่าเป็นการออกกำลังกาย หมึกกับเปียกสนทนากัน มึงโยนไปตรงโค้งน้ำนั้นดิ ตรงนั้นน่ะปลาใหญ่ ปลาใหญ่หรือตัวอะไรก็ไม่รู้ ถ้ากูโดนผีอีกนะกูจะวิ่งหนีไม่รอมึงเลยแหละ เปียกโยนแหไปสุดแรง แล้วก็ดึงกลับมาช้าๆ พร้อมกับอะไรบางอย่างที่หนักผิดปกติ หม้อดินเก่าๆใบหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำสีดำมน มีเชือกผูกปากหม้อแน่นหนา บนฝาหม้อเขียนอักขระจางๆลางๆมองแทบจะไม่ออก โอ้ย กระมังผีที่ไหนวะเนี่ยเปียกเอ่ยขึ้น หม้อโบราณมึงนี่แหละสมบัติปู่ย่าแน่ๆมึงเอากลับบ้านเถอะกูขอแค่ปลากระดี่พอ สองคนแบกหม้อกลับไว้ที่หลังบ้าน แล้วก็ค้อนกับไม้ทุบ พอคิดว่าข้างในอาจจะมีเงินทองโบราณ เสียงอะไรอะดังตึ้งขึ้น ทันใดนั้น ลมเย็นพัดวูบเข้ามาทั่วบ้านฝุ่นดำๆลอยขึ้นมาจากหม้อ หม้อแตกกระจายฟุ้งไปทั่วลานบ้าน มีเสียงแว่วเบาๆเหมือนเสียงคนขบเคี้ยว ขอบใจนะ ข้าหิวข้าจะกิน คืนนั้นเองคนก็เริ่มหายไป เณรพุทธตื่นขึ้นมากลางดึก ได้ยินเสียงหมาเห่าหอนไม่หยุด ตอนเช้าชาวบ้านพบว่า ไก่หลังวัดหายไปทางเล้า หมูในคอกของยายแสงนอนตาเหลือกลิ้นห้อยน้ำลายฟูมปาก ยายแสงกรีด โอ้ย ปอบนี่มันปอบกินหมูแล้วเนี่ย ขณะนั้นหลวงตาอินเริ่มสงสัยว่า ชาวบ้านทยอยมาร้องเรียน หลวงตาอินจึงนั่งสมาธิแล้วถอนหายใจลึก กลิ่น กลิ่นมันมาแล้ว ของบางอย่างที่เขาขังไว้ไม่ให้เกิดดันหลุดมาเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ เปียกกับหมึกเริ่มรู้ตัว ทั้งสอง นั่งหน้าเสียหลังจากข่าวลือปอบกินไก่แพร่กระจาย หมึกเปิดอินเทอร์เน็ต และเจอภาพหม้อขังวิญญาณจากเว็บไสยศาสตร์ เปียกจ้องหน้าหม้อแตกแล้วร้องลั่นเฮ้ย กูทุบบ้านใครแตกไปวะเนี่ย หลอนแรกจากปอบในเงา ค่ำคืนนั้น ในความมืดมิดหลังครัว เปียกเดินออกไปฉี่ แต่พอหันไปดูริมรั้วเขาเห็นเงาผู้หญิง ตัวดำผมยาวถึงพื้น กำลังนั่งยองๆขย้ำอะไรบางอย่าง เสียงกึกกักกึกกักดังจากปากของมัน เปียกผงะ ขาแข็งขนลุกซู่ก่อนจะวิ่งร้องออกไป ผีปอบเอ้ยกูคืนหม้อให้ได้ไหมเนี่ยทันไหม ค่ำคืนถัดมา ทั้งหมู่บ้านก็เริ่มเจอเรื่องประหลาดมากยิ่งขึ้น ไก่หายยกเล้า กลางดึก ยายแสงลุกขึ้นมานั่งตำพริก ได้ยินเสียงแกรกๆกุกกุกกักกัก ดังมาจากหลังเล้าไก่ นึกว่าแมวยายแสงคว้าไม้วิ่งไปตวาด ไอ้แมวมึงอีกแล้วเหรอ แต่พอเปิดไฟส่องไปดูไม่มีแมว แต่เห็นเงาผู้หญิงก้มหน้า ผมยาวยืนตรงบริเวณกรงไก่ พอยายแสงจะร้องแต่เงานั้นก็เงยหน้าขึ้นมอง ตาแดงกล่ำ ปากมีเลือดไหลเป็นทาง ยายแสง อีบ้า แล้วก็ล้มก้นจำเบา รุ่งเช้าหมู่บ้านแตกตื่น หมาบางตัวนอนตัวสั่นน้ำลายฟูมปาก หมาตัวโปรดของลุงชูชื่อเจ้าด่าง เหมือนโดนดูดเลือดหายใจรวยริน ลุงชูประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง หมู่บ้านของเรามีปอบ มันเริ่มจากการกินไก่ แล้วก็มากินหมา ถ้าไม่หยุดมันก็จะมากินคน หลวงตาอินเรียกเปียกและหมึกเณรพุทธมาที่ศาลาในวัด โยมทั้งสอง หม้อดินนั้นน่ะ ขังวิญญาณหญิงผู้ใช้ไสยศาสตร์ด้านดำ กินเนื้อกินเลือดคนตั้งแต่ชาติปางก่อน เมื่อถูกรักษาด้วยคาถาโบราณ จึงถูกขังในหม้อฝังน้ำไว้ พวกโยมดันไปปล่อยมันออกมาจนได้ เปียกกุมหัว หมึกกุมท้อง เณรพุทธกุมขันน้ำมนต์แล้วถามเสียงเบา ถ้าเราสำนึกผิด มันจะยกโทษให้ไหมครับ หลวงตาตอบว่า ปอบ ไม่ได้มีจิตใจเหมือนคน มันมีแต่ความหิวความอาฆาต ยิ่งปล่อยมานานมันยิ่งจะหิวจัด แผนล่อปอบด้วยหมูย่างสามชั้น ของเดอะแก๊ง เปียกเสนอแผนอย่างมึนๆ ปอบมันชอบกินสัตว์ใช่ไหมล่ะ งั้นเราทำกับดักหมูย่างล่อให้มันมากินดีไหม นี่มันกับดักหรือกับแกล้มกันวะหมึกตอบ สุดท้ายทั้งสามกางเต็นท์ในป่า ไกลจุดที่ปอบปรากฏ แขวนหมูสามชั้นไว้กับต้นไม้ เปิดเพลงลูกทุ่งหมอลำเบาๆเพื่อเพิ่มบรรยากาศอรรถรส แต่บรรยากาศกลับเงียบ เงียบไปได้สักพักหนึ่ง ลมวูบมา หมูสามชั้นหายวับ เงาปอบปรากฏขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แสงไฟฉายของหมึก สะท้อนเงาดำสูงโยงริมต้นไม้ ผมยาวสยายมือเล็บยาว หน้าซีดเหมือนกระดาษ มันหันควับ ดังแกลก หิว เปียกร้องกรีดก่อนเพื่อน กูไม่ใช่หมูกูไม่ใช่หมู หมึกคว้าไฟฉายฟาดมั่ว เณรพุทธปาขันน้ำมนต์โดนหัวเปียกแทนดังปก ทั้งสามคนวิ่งป่าลาบกลับมานั่งหอบที่วัดหน้าเลอะโคลนตัวสั่นตาเหลือก เณรพุทธเอ่ยขึ้น ผมว่าครั้งหน้าเราน่าจะลองใช้หมูปลอมแทนหมูย่างนะครับไม่งั้นหมดงบแน่ๆก็จะปราบผีปอบตัวนี้ได้ ปอบเริ่มเข้าสิงคน หลังจากแผนล่อปอบด้วยหมูย่างล้มไปไม่เป็นท่า ทีมเปียกหมึกและเณรพุทธก็เริ่มแน่ใจว่า ปอบไม่ใช่แค่ออกล่าแต่มันเริ่มเข้าสิงคนในหมู่บ้าน ช่วงสามวันหลังเกิดเหตุ หมู่บ้านเริ่มมีคนป่วยแปลกๆน้าสวงขยันจนน่ากลัวตื่นตีสองเดินรอบบ้าน ทำกับข้าวทั้งวัน ลุงเกิด นั่งจ้องหมาเหมือนจะกัดมัน เด็กชายโจ๊ก ลูกใหญ่แสงจู่ๆก็กินข้าวเจ็ดจานแล้วพูดว่า อร่อย แต่ข้ายังไม่อิ่ม ยิ่งเณรพุทธสังเกตยิ่งขนลุก ปอบมันเริ่มหิวจนบ้าคลั่ง แล้วมันก็เริ่มแฝงในตัวคนที่ธาตุอ่อน หลวงตาอินเรียกพวกเปียกมาที่ศาลาและหยิบเทียนเล่มเล็กๆที่ลงอักขระยันต์สีแดงออกมา นี่คือเทียนทวนธาตุ จุดแล้วไปล่อนหน้าบ้านไข่ ถ้าควันเทียนวนเป็นวงแปลว่าปลอดภัย แต่ถ้าควันเทียนไม่ยอมลอยหรือวนเข้าประตูบ้านแปลว่ามีของอยู่ในนั้น สามเกลอแบ่งหน้าที่ เปียกถือเทียนหมึกถือไม้ไล่ผี เณรพุทธจดชื่อบ้าน บ้านแรกลุงเกื้อ ควันเทียนลอยนิ่งปลอดภัย บ้านที่สองบ้านยายแสง ควันเทียนวนไปมาแต่ไม่เข้าบ้าน ส่วนบ้านที่สาม บ้านน้าสวง ควันเทียนพุ่งเข้าประตูบ้านทันที เปียกร้องบ้านนี้แหละปอบมันอยู่ในนี้ พอเปิดประตูเข้าไป น้าสวงยืนอยู่หน้าหิ้งพระผมเผารุงรัง หน้าเต็มไปด้วยเหงื่อมือกำตะหลิวแน่น นี่มันจะผัดหรือจะกัดวะหมึกกระซิบ น้าสวงหันกลับมาตาแดง กินข้าวด้วยกันไหมจ๊ะ ทั้งสามหันหน้ามองกันตาเหลือก ก่อนจะพร้อมใจพุ่งตัวหนีออกจากบ้าน ตลกหลาย เปียกสะดุดขอนไม้ หมึกโดนหมาไล่กัด เณรพุทธร้องขอชีวิต ผมบวชแล้วนะครับปอบอย่ากินเณรเลย หลังจากรอดออกมาได้ หลวงตาอินสอนว่า ปอบที่เข้าสิงคน จะทำให้เจ้าของร่างคึกคักผิดเวลาหิวผิดปกติ ถ้าเราปล่อยไว้ มันจะเริ่มสูบพลังของเจ้าของร่างจนตาย ต้องหาทางดึงมันออก ด้วยคาถาหรือไม่ก็ต้องใช้ของแรงกว่าเพื่อมาหยุดมัน หลังจากรู้ว่าปอบสิงคนในหมู่บ้าน เปียกหมึกและเณรพุทธ ตกลงใจจะหาผู้ช่วย และมีชื่อหนึ่งโผล่ขึ้นมาในวงสนทนา พ่อหมอปวน บ้านถ่อนเหนือ คนเดียวในจังหวัดที่เคยปราบผีได้เกียรติวัด บ่ายวันต่อมาทั้งสามคน ปั่นจักรยานไปถึงบ้านพ่อหมอ โดยมีเณรพุทธ ห่มจีวรซ้อนท้ายรถจักรยาน บ้านทรงไทยไม้เก่าๆ มียันติดเต็มฝา มีเสียงคนสวดมนต์ แต่ทำนองคล้ายกับคนร้องเพลงลูกทุ่ง ประตูเปิดออก ชายแก่ตัวผอมหนังเหี่ยวแต่ตาเป็นประกาย ยืนถือไม้เท้าสะพายกระเป๋าแดงใส่เสื้อยัน อ้าวมากันแล้วหรือ สามเกลือปราบผีฮ่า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  พ่อหมอทักทายสามเกลือ พ่อหมอป่วนเทของในกระเป๋าให้ดู น้ำมันเสน่ห์ขั้นหอม เณรพุทธดมแล้วจาม ยันกับผีปลอม หมึกดูแล้วบอกคล้ายใบเสร็จวัด หุ่นฟางเรียกวิญญาณไอ้เปียกเผลอเตะล้มลง ปอบที่พวกเจ้าเจอนะมันไม่ใช่ปอบธรรมดา มันคือปอบข้ามถิ่น ถูกขังมานานจนพลังบิดเบี้ยวถ้าไม่รีบไล่คนในหมู่บ้านจะเริ่มตายทีละคน คืนนั้นพวกเขานัดพิธีที่ศาลา หลวงตาอินแอบสวดให้ในวัด ส่วนพ่อหมอกำชับเปียกให้ท่องมนต์ นะโมตัสสะสโมตัสสะเอ๊ะ หรือสโมตัสสะดีวะ เปียกมึงท่องผิดหมดแล้วนั่นไอ้หมึกตะโกนไป เสียงหัวเราะประหลาดดังลั่นจากพุ่มไม้ข้างศาลา กลิ่นเน่าโชยมาจางๆ แล้วจู่ๆลมก็พัดแรง หุ่นฟางลอยขึ้นแล้วจุดไฟเอง มันมาแล้วเว้ย ผู้หญิงผมยาวในชุดดำหน้าตาเน่าเปื่อย ตาแดงก่ำปากใส่ยิ้มเห็นเขี้ยว ยืนอยู่ตรงศาลา ยังไม่อิ่มขออีกได้ไหม เณรพุทธสวดมนต์ผิด หมึกฟาดไม้ถูกพ่อหมอ เปียกคว้าขันน้ำมนต์แต่ข้างในกลายเป็นน้ำส้ม พ่อหมอใส่มาผิดอัน แผนไล่ปอบพัง พ่อหมอป่วนร้อง แผนสองแผนสอง แต่ไม่มีใครรู้ว่าแผนสองคืออะไร ทั้งสามคนวิ่งหอบกลับวัด ทิ้งพ่อหมอไว้กับขวดน้ำมนต์เสน่ห์ ปอบหัวเราะก้องทุ่ง หมู่บ้านหนองงูดิน กำลังเข้าสู่เงื้อมมือปอบ ปอบคลั่งอย่างแท้จริง คืนหลังพิธีผิดแผนปอบหลุดจากการสะกด เสียงหัวเราะหลอนๆดังก้องทุกคำ หมู่บ้านหนองงูดิน เริ่มมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นทุกคืน มีไก่หายแมวตาย หมาขนร่วง ต้นกล้วยหน้าวัดแห้งตายสามต้น เณรพุทธเริ่มมั่นใจว่า ปอบมันสิงร่างคนในหมู่บ้านเต็มตัวแล้ว ความเปลี่ยนแปลงของยายบัวผัน เดินกระเพกกระเพกเหมือนคนเพิ่งฟื้น พูดเสียงแหบต่ำ ยิ้มทั้งที่ไม่ควรจะยิ้ม บางคืนมีคนเห็นแกเดินเข้าป่าช้า และเดินกลับมาตอนรุ่งเช้า เปียกสังเกตได้ชัด ก่อนหน้านี้ยายบัวผันกลัวผีจะตาย ตอนนี้เดินกลางป่าเฉยเลย หมึกจึงเสนอว่า งั้นเราต้องทดสอบ เอาน้ำมนต์ประหลาดของพ่อหมอมาลาด แผนการทดสอบกลางตลาด ตอนบ่ายเปียกหมึกและเณรพุทธ แกล้งเดินเฉียดยายบัวผัน ในมือเปียกถือขันน้ำมนต์หลวงตาอิน ส่วนหมึกถือสายสิญจน์ พอเฉียดฟิว ยายบัวผันสะดุ้ง สายตาเปลี่ยนเป็นดุร้าย แล้วร้องออกมาว่า พวกแก พวกแก อย่ามายุ่งกับกู ชาวบ้านทั้งตลาดผงะ เณรพุทธกระซิบเฮ้ย ปอบมันสิงยายบัวผันจริง วิ่งสิครับรออะไร ทันใดนั้นยายบัวผันกระโจนเข้าใส่เปียก ปากฉีกกว้างจนหน้าขนลุก ฟันแหลมขาววับ หมึกลากเปียกวิ่งหนีสุดชีวิต เสียงยายบัวผันหัวเราะไล่หลัง ฮ่าฮ่าฮ่า หลวงตาอินรอที่ศาลา กล่าวด้วยเสียงจริงจัง ปอบสิงยายบัวผันเต็มตัวแล้ว หากปล่อยไว้อีกไม่กี่คืน ร่างของยายบัวผันจะแหลก วิญญาณก็จะติดปอบตลอดกาล เราต้องทำพิธีเชิญออก ก่อนพระจันทร์เต็มดวงในคืนวันพรุ่งนี้ คืนพระจันทร์เต็มดวงมาเยือน ศาลาวัดเงียบเชียบ มีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องครวญ เปียกหมึก เณรพุทธ ยืนล้อมวงพร้อมหลวงตาอิน ตรงหน้าคือยายบัวผัน ที่ถูกมัดไว้แน่นกลางวงสายสิญจน์ แต่ไม่ใช่เสียงของยายบัวผันที่เปล่งออกมา มันเป็นเสียงครางต่ำๆ สะท้อนลึกไปถึงไส้ใน กูจะไม่ออก พิธีในตอนนั้นเริ่มเกิดขึ้น หลวงตาอินท่องมนต์เสียงดัง สายลมกระโชกแรง ตะเกียงน้ำมันสั่นไหว แต่เปียกเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง เงาร่างหนึ่ง ผิวคล้ำตัวผอมสูง ปากเหมือนรูเข็ม ดวงตาแดงฉานเหมือนคนอดข้าวมาแรมปี มันยืนอยู่ข้างหลังยายบัวผัน ไม่ใช่เธออีกต่อไป ความจริงของดวงวิญญาณ หลวงตาอินหยุดสวดแล้วกลับ เรียกหมึกเปียกและเณรพุทธ เสียงสั่นเล็กน้อย ปอบตนนั้นน่ะเคยเป็นผาลูกวัดในหมู่บ้าน ที่ถูกเผาไปเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยหิวเคยหลงผิด แต่ไม่มีใครให้อภัยไม่มีใครส่งบุญ ตายไปอย่างโดดเดี่ยวถูกสาปในหม้อดิน มันไม่ได้ต้องการแค่เหยื่อ มันอยากให้มีคนเห็นใจมันสักครั้งเดียว ยายบัวผันยอมสละร่าง จู่ๆเสียงยายบัวผันแทรกขึ้นมา ดวงตาขุ่นมัวกลับมาเป็นของเธอ ฉันเห็นเขาแล้วหลวงตา เขายืนร้องไห้อยู่ริมคลองเหมือนเด็กหลงทาง ถ้าเอาร่างฉันไปแล้ว แล้วเขาก็จะไปสู่สุคติได้ไหมล่ะ หลวงตาอินน้ำตาคลอถ้ายอมด้วยใจเมตตา กรรมนั้นจะกลายเป็นบุญ ชาติหน้าเราจะไม่พบกันในรูปลักษณ์แบบนี้อีก เสียงสวดสุดท้ายจบลง ร่างยายบัวผันค่อยๆหายใจแผ่ว รอยยิ้มบางๆปรากฏที่มุมปากของเธอ ก่อนที่ร่างนั้นจะเย็นลงอย่างสงบ ไม่มีเสียงหวีดร้องไม่มีการดิ้นรน เพียงลมพัดเบาๆและกลิ่นธูปลอยขึ้นฟ้า วันรุ่งขึ้นงานศพ ถูกจัดขึ้นเงียบๆไม่มีใครพูดถึงผีปอบอีกเลย แต่ทุกคนจงจำได้ว่า ยายบัวผันคือผู้ยอมสละร่าง เพื่อให้คนที่ไม่เคยเห็นได้หลุดพ้น คำพูดสุดท้ายของหลวงตาอิน ในบางครั้งวิญญาณไม่ได้ต้องการเลือดเนื้อ แต่ต้องการแค่ให้ใครสักคนยอมฟังมันก่อนที่มันจะหายไป เรื่องราวมีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีซีซั่นที่สาม เดอะแก๊งสามเกลอต่อไปนะครับ กดติดตามไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ